เจลแบบสามสิบเก้าบาทอย่างเงี้ย เออ มันจะหายได้ยังไงถูกไหม แต่คือพอใช้ไปสักพักนะคะ ซองเดียวรู้เรื่องค่ะ
เคยเป็นสิวมาเยอะมาก สิวติดสเตียรอยด์นะคะ แล้วก็สิวฮอร์โมนค่ะ สิวหัวช้างหัวดำหัวหนองคือผ่านการเป็นสิวมาหมดทุกรูปแบบแล้วค่ะ
ก็เป็นสิวมาตลอดครับ ส่วนมากก็จะเป็นสิวอักเสบ
เบลเป็นสิวแบบ feel เหมือนคนแพ้เครื่องสำอาง
ตอนเป็นสิวก็จะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจกับตัวเองสักเท่าไหร่นะครับเวลาไปไหนมาไหนก็ชอบเอามือบังหน้าหรือว่าก้มหน้าก้มตาตลอดนะ
ตัวนี้เลยค่ะ เจลแต้มสิวดาวเรืองของจุฬาเฮิร์บนะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นเนื้อเจลใสๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ค่อนข้างที่จะเห็นผลชัดเจนมากที่สุดในบรรดาเจลสิวทุกอันที่เราใช้
หน้าเบลอะจากที่แบบว่าที่บอกว่าเป็นสิวเยอะมาก สิวขึ้นมาทุกสิวเลยนะ หาย หายจริงๆ หายแบบไม่ทิ้งรอยด้วย
ไม่เชื่อเลยค่ะ ไม่เชื่อเลยว่าครีมซองเนี่ยมันจะรักษาสิวของเราหายได้
บอกเลยว่าไม่เคยมั่นใจเลยนะครับจนมาเจอของจุฬาเฮิร์บบอกเลยว่าเขาของจริงครับ
สิวหายหน้าใสก็ดีใจสิคะ แต่งหน้าง่ายขึ้น สวยขึ้น ยกให้เจลแต้มสิวดาวเรืองจุฬาเฮิร์บเนี่ย เป็นตำนานเจลแต้มสิวไปเลยค่ะ มุ่งตัวไปเซเว่นนะคะแล้วซื้อเจลแต้มสิวดาวเรืองจุฬาเฮิร์บราคา สามสิบเก้า บาทค่ะ ลองใช้ดูค่ะ แล้วจะรักเลย
จุฬาเฮิร์บ